นี่คือมือถือที่ดีที่สุดอีกหนึ่งรุ่นในงบ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นยังไงไปดูกันในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับผมเบลเองนะครับ รีวิววันนี้นะครับเราอยู่กับนี่เลย realme GT Neo สอง ห้า จี นะครับผม ตัวนี้จะเปิดราคามาที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่า รุ่นที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นรุ่นสีฟ้านะครับผม แต่ว่าจะไม่ใช่สีฟ้าแบบเพียวๆนะครับ เมื่อเวลาตัวน้องเขาเนี่ยสะท้อนแสงนะครับผมจะมีความแบบอม อมอะไรเดีย อมส้ม อมเหลืองหน่อยนะครับผมก็จะวิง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 นะ ในรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีสเปคที่ดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่าเทียบเท่ากับ เอ ห้าสิบสอง เอส ได้เลยนะ ในบางเรื่องเนี่ยคือแบบกินขาดด้วยซ้ำนะครับผมอ่ะอย่างแรกเลยนะครับผมเรามาคุยกันที่เรื่องของดีไซน์กันก่อนนะครับผมดีไซน์เนี่ยฝาหลังเขาจับแล้วก็กระชับมือมากๆเลยนะครับ เพราะว่าฝาหลังเนี่ยโค้งรับมือนั่นเองนะ จับแล้วก็ถนัดนะ สบายดีแล้วก็ตัวฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นฝาหลังแบบด้านๆหน่อยนะครับ ในรุ่นสีฟ้านะครับผมตัวสีเขียวเนี่ยผมยังไม่เคยจับนะไม่รู้จะไปจับที่ไหนนะมีผิวสัมผัสที่มันรู้สึกว่าพรีเมียมมากๆเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นกระจกไม่น่าไม่น่าจะใช่เป็นกระจกนะครับ น่าจะเป็นพลาสติกแบบเกรดดีๆเลยนะครับผมเพราะว่าเขาเกลี่ยสีมาสวยมากๆนะครับแล้วก็ตัวเลนส์กล้องของเขานะครับที่ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแผงเลนส์กล้องที่แบบนูนขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมไม่นิดหนักก็เยอะเหมือนกันแหละนะครับผมแล้วก็ใส่มาให้ทั้งหมดสามเลนส์ด้วยกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องกล้องกันอีกทีหนึ่งนะครับผมตัวหน้าจอนะครับผมมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็มีการเจาะเลนส์กล้องหน้าเนี่ยที่ด้านบนซ้ายด้วยนะครับแล้วก็ใส่สแกนลายนิ้วมือใต้จอมาให้ด้วยนะครับผมในรุ่นนี้ ซึ่งโดยรวมนะครับของดีไซน์ในรุ่นนี้เนี่ยถือว่าผมประทับใจนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ใส่เคสในการใช้งานเนี่ยจะเป็นมือถือที่อ่าวิงวิงอ่ะมันจะแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะครับผมสวยดีแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเคสที่เขาแถมมาให้เนี่ยอ่ะนี่คือตัวเคสที่เขาแถมมาให้นะครับเป็นเคสที่ดูดีแล้วก็มีสกุลลุนชาติมากเลยนะครับดูมีราคานะน่าจะเป็นสีดำขุ่นๆนะครับออกจะเป็นควันๆหน่อยนะครับอ่าสวยดีนะด้านๆเลยโอเคทีนี้จุดเด่นแรกของน้องเลยนะครับก็คือเรื่องของหน้าจอนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ Amoled นะครับซึ่งเป็น Amoled แบบ อี สี่ นั่นเองนะเขาจะทำแสงสว่างได้สูงสุดที่ หนึ่งพันสามร้อย nits หรือ หนึ่งพันสองร้อย nits ว่าจำไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งดูจากตัวหน้าจอของเขานะครับจะบอกได้เลยว่าเป็นจอที่ใหญ่แล้วก็สวยมากๆจริงๆนะครับตัวหน้าจอของเขานะครับจะมีความกว้างที่ หกจุดสอง หกจุดหกสอง นะครับไม่ใช่ หกจุดสอง ความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับซึ่งนอกจากหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับก็ยังใส่หน้าจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ มาให้เราอีกด้วยนะครับให้เราได้ใช้งานกันอย่างลื่นไหลไปเลยนะครับพร้อมกับ Touch Sampling Rate นะครับถึง หกร้อย เฮิร์ตซ์ เลยนะครับนอกจากความสวยเนี่ยเรื่องความรื่นเรื่องความ Touch เนียนความติดมือเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันเลยนะครับซึ่งเวลาเราดูหนังนะครับผมที่รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น เอช ดี อาร์ เท็น Plus เนี่ยก็จะทำให้เราดูหนังได้มีอรรถรสมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ตัวจอเนี่ยเป็น Amoled ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาแสดงแสงสีดำนะครับ อะไรก็ได้ที่เป็นภาพสีดำเนี่ยเขาก็จะมืดดำสนิท ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่หงุดหงิดในการที่แบบว่าโอ้โหดูหนังแล้วแบบสู้แสงไม่ได้เลย เอาไปดูกลางแจ้งอะไรเงี้ย เอาไปดูแบบข้างนอก นั่งรถไฟฟ้าอยู่หรือว่านั่งรถเมล์อยู่อะไรเงี้ย อ่ะรุ่นนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผม ตัวจอดีมากๆ
When Mysterio revealed my identity, my entire life got screwed up. I was wondering if
ในเรื่องถัดไปนะครับก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับที่เขาใส่มาให้ในรุ่นนี้ก็คือตัว realme ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยใส่ใจในเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ในรุ่นนี้เนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วยการใส่เทคโนโลยี Smart ห้าจี เข้ามาให้นะครับผมช่วยลดการใช้งานของพลังงานเนี่ยลงไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้ ห้าจี ในการเล่นเน็ตนะครับ ในการเล่นโซเชียลต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก ด้วยนะ ทำให้บ้านไหนที่มี Wi-Fi หก เนี่ยจะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ระบบความปลอดภัยที่เขาให้มาในรุ่นนี้นะครับผม นอกจากจะมีสแกนลายนิ้วมือที่ใต้จอแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจใช้ตัวใต้จอนะครับผมก็ใช้สแกนใบหน้าได้เช่นกันนะครับผม แล้วทีนี้นอกจากเรื่องของหน้าจอนะครับผมที่ดีขนาดนี้แล้วเนี่ย ซี พี ยู นะครับ performance เนี่ยก็ดีมากๆเช่นกันนะครับผมในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทันในช่วงของวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่จะถึงเนี่ยอาอาจจะได้ในราคาแบบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับผมก็รุ่นนี้นะครับผมเขาจะเลือกใช้เป็น ซี พี ยู Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับผมซึ่งแน่นอนนะว่าแรงกว่าตัว เอ ห้าสิบสอง เอส อยู่แล้ว จริงๆแล้วตัวนั้นเนี่ยแรงมากๆแล้วนะอ่ะตัว Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด เนี่ยแรงแล้วนะครับผมแต่ว่ารุ่นนี้ที่ใช้ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เนี่ยแรงกว่าแน่นอนนะครับถึงจะผลิตบนสถาปัตยกรรมที่สูงกว่านะครับผมอาจจะกินแบตเตอรี่เยอะกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามันแรงกว่าต้องกินแบตเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเราเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตัวหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตลอดเวลาเนี่ยแบตยิ่งไหลเลยนะผมพูดตรงๆนะครับผมกับผนวกกับ ซี พี ยู ที่แรงขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าแบตไหลชัวร์นะครับผมยังไงก็ลองปรับแต่งเอาตามความต้องการนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้มือถือที่แรงๆนะครับผมผมจะไม่พูดเยอะนะในเรื่องของ ซี พี ยู เพราะว่ามันมันมันเป็น ซี พี ยู รุ่นเก่ามากๆแล้วนะครับแต่เก่ายังไงเนี่ยก็ยังโคตรเก่าอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าสามารถดันเกม Genshin Impact เนี่ยได้สูงสุดเลยนะครับผมคือเราสามารถปรับสุดได้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าก็จะมีอาการที่หน่วง frame rate เนี่ยมันไม่ถึง หกสิบ เฟรมนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราปรับที่ระดับกลางนะครับผมก็จะเล่นได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับผมลื่นไหล ถ้าเกิดว่า Genshin Impact เล่นลื่นขนาดนี้นะครับ แน่นอนว่า อาร์ โอ วี Free Fire ต่างๆ นานาเนี่ย รวมถึงการใช้งานทั่วไปนะครับ การดูหนังฟังเพลง การเปิดแอป การเปิดปิดแอป การเปิด สอง หน้าจอ การ floating app ต่างๆ เนี่ยทำได้ดีมากแน่นอนนะครับผม แต่นั่นก็อาจจะไม่ใช่สาระสำคัญที่สุดของเรื่อง performance นะครับ เพราะว่าในรุ่นนี้นะครับเขาใส่ระบบที่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนมาให้เราด้วย ก็เป็นระบบที่เหมือนเขาจะวาง layer ทั้งหมด หกถึงเจ็ด layer เนี่ย มันช่วยอะไรได้นะครับผมก็ช่วยในเรื่องของการเล่นเกมนั่นแหละนะ เพราะว่าเวลาเราใช้งานทั่วไปเนี่ยเครื่องมันไม่ค่อยร้อนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมหนักๆนะครับผมเล่นเกมที่มีกราฟิกสูงๆเนี่ยมันช่วยได้อย่างแน่นอนนะครับเขาเคลมเลยว่าสามารถลดอุณหภูมิได้เยอะมากๆเลยนะครับผม จุดเด่นอย่างที่สองก็คือเรื่องของเลนส์กล้องนั่นเองนะครับผมเขาจะให้เลนส์กล้องมาทั้งหมด สาม เลนส์ด้วยกันนะครับ สูงสุดที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเลยนะครับผมมีตัวเลนส์ Ultra Wide ให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มีเลนส์ macro นะครับ ซึ่งจุดเด่นหลักๆของกล้องในรุ่นนี้ที่เขาชูจุดเด่นมาเลยนะครับ ก็คือเรื่องของฟีเจอร์ Street Photography นั่นเองนะครับผมมันมันเป็นการถ่ายแบบภาพ street photo อ่ะทุกคนทุกคนเข้าใจใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูปึ้งอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นการถ่ายที่แบบว่าเราสามารถเลือกฟิลเตอร์ในการถ่ายได้เลยนะครับผมแล้วก็เลือกค่า F นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยเพื่อปรับความชัดความเบลอของภาพได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเล่นกล้องเนี่ยแน่นอนนะครับผมก็น่าจะชอบฟีเจอร์นี้มากๆเลยนะครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งหลักๆนะครับก็คือเรื่องของ Night Mode นั่นเองนะครับใน Realme เนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไร Super Nightscape นั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าเป็นกล้องที่ถ่ายถ่ายในที่มืดได้สวยจริงๆ สวยแบบเฮ้ยมันจะสวยไปไหนวะมันถ่ายสวยจริงๆอ่ะอืมมันเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆนะครับผม ทีนี้ถึงเรื่องของวิดีโอนะครับผมวิดีโอในรุ่นนี้นะครับผมเราสามารถเปิดเข้ามาที่ตรงโหมดวิดีโอนะครับแล้วก็ลากลงมานะเขาจะมีการตั้งค่าขึ้นมาให้นะครับผมเลือกได้เลยว่าเราจะถ่ายที่ โฟร์ เค Full เอช ดี หรือว่า เอช ดี นะครับผมอ่ารุ่นนี้เนี่ยถ่ายได้สูงสุดที่ โฟร์ เค นั่นเองนะครับผมตัว โฟร์ เค เนี่ยเราสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ หกสิบ frame rate เลยนะครับแต่ว่าจะไม่สามารถเปิดกันสั่นได้นะครับโหมดกันสั่นนะครับ fix อยู่ที่ Full เอช ดี กับ หกสิบ frame rate นะครับ สามสิบ เฟรมไม่ได้นะครับผมใส่กันสั่นไม่ได้เลยนะครับ ส่วนตัวกล้องหน้านะครับผม เปิดกล้องหน้ามาปุ๊บเนี่ย แล้วก็แบบ อืม อันนี้คือใครนะ <laughs> ไม่เหมือนเราเลยนะครับผม เพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยเขาสวยจริงๆนะครับ ปรับผิวให้ดูขาวอมชมพู แล้วก็หน้าเนียนกริบเลยนะครับผม แน่นอนว่าถูกใจสาวๆ ชัวร์นะครับผม ตัวเลนส์กล้องหน้าเนี่ยเขาให้มาทั้งหมด สิบหก ล้านพิกเซลเลยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกล้องหน้าที่ดูคมชัดมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ นานาเนี่ยใส่มาให้ด้วยนะครับ ตรงโหมดวิดีโอในกล้องหน้าเนี่ยก็มีการใส่วิดีโอกันสั่นมาให้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสาย vlog นะครับผมสามารถใช้กล้องหน้าในรุ่นนี้ vlog ได้เลยนะครับผม โอ้ดีมากๆเลยนะครับ มีใส่ฟิลเตอร์นู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็เราสามารถใช้ ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ นั่นเองนะครับผม ตัวกล้องหน้าก็ถ่ายโหมด Street Photo ได้นะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ในเรื่องของการถ่ายภาพ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย ผมประทับใจมากๆเลยนะครับ <laughs> โดยเฉพาะในเรื่องของกล้องหน้านะครับผม เพราะว่าอ่า มันทำให้เรามั่นใจในการโพสต์รูปลงบนโซเชียลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบแบบ real ๆเนี่ยใช้กล้องหลังถ่ายเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะครับผม โอเค เรื่องถัดไปนะครับผมจุดเด่นอย่างที่ สาม ใช่ไหม หนึ่ง สอง สามไม่ใช่ <laughs> จุดเด่นอย่างที่สี่นะครับผมก็คือเรื่องของรุ่นนี้เนี่ยเขาใส่ลำโพงคู่มาให้เราด้วยนะครับผมนอกจากจะใส่ลำโพงคู่มาให้แล้วเนี่ยยังใส่ ระบบเสียงแบบ High Res Audio มาให้ด้วยนะครับผมนะเสียงดีกระหึ่มแน่นอนนะครับผมบวกกับ Dolby Atmos ด้วยนะครับผมใครที่เป็นสายดูหนังฟังเพลงต่างๆ นานาเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมเพราะว่าตัว ลำโพงเนี่ยถือว่าเสียงดังฟังชัดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะลองเปิด เสียงให้ฟัง อ่ะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมเสียงก็จะดูมีมิติมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ดังฟังชัดมากๆยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งนะครับอย่าง Spotify หรือว่า Apple Music อะไรเงี้ยนะที่เราเราใช้กันอยู่เนี่ยครับผมเวลาเราฟังเพลงเนี่ยก็ทำให้เราได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะไปเชื่อมกับ Dolby Atmos นะครับผมแล้วก็ Hi-Res Audio เนี่ยก็ทำให้เสียงเนี่ยดูมีมิติแล้วก็กระหึ่มขึ้นมากๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับผมจุดเด่นสุดท้ายเลยนะครับในคลิปนี้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะตัวนี้แบตที่เขาให้มาเนี่ยที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมกับระบบชาร์จเร็วที่แรงมากๆถึง หกสิบห้า วัตต์นะครับผมเขาใช้ระยะเวลาเพียง สี่สิบ กว่านาทีเท่านั้นเองนะครับตั้งแต่ อ่าจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าแรงมากๆนะครับผมแล้วก็เร็วมากๆด้วยนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะไม่ค่อย impress ผมเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะเพราะเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวอย่างที่ผมบอกไปอ่ะก็คือ ซี พี ยู เขาแรงนะครับผมเป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ที่โมเดลอาจจะตัวเก่าหน่อยนะครับผมแล้วก็ตัวนาโนเมตรเนี่ยอาจจะไม่ได้เท่าณปัจจุบันตอนนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่ก็มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น <laughs> เข้าใจไหม <laughs> ยิ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดหน้าจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไว้ตลอดเวลาเนี่ยก็จะยิ่งทำให้แบตไหลไปอีกนะแต่ว่าส่วนตัวผมนะครับผมผมเปิดแบบ Adaptive ก็คือถ้าเกิดว่าเราเล่นอะไรเนี่ยมันก็จะปรับไปตามนั้นนะถ้าเกิดว่าเราดูหนังอะไรเงี้ยตัว frame rate เนี่ยก็จะปรับลงนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าเราดูเว็บไซต์เปิดเว็บไซต์เพื่อเลื่อนแบบ ต้องการความรวดเร็วอะลองปรับไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตลอดเวลาดูนะครับถ้าเกิดว่ารับได้ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมเพราะว่าเขาทดแทนด้วยเรื่องของระบบชาร์จเร็วอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงเรื่องแบตหมดหรอก โอเคเรามาสรุปในรุ่นนี้ดีกว่านะผมกับราคาค่าตัวเขา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมหลายคนเนี่ยอาจจะได้ถูกกว่านั้นด้วยนะถ้าเกิดว่าเราซื้อในช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือว่า สิบสอง สิบสอง ที่จะถึงนี้นะครับผมอ่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผม <coughs> เมื่อเปรียบเทียบกับ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง เอส เนี่ยจริงๆแล้วรุ่นนั้นเนี่ยเป็นรุ่นที่มีกระแสมากๆเลยนะครับเพราะว่าสเปคที่เขาใส่มาให้เนี่ยถือว่าครอบคลุมเรื่องของการใช้งานสุดๆเลยนะครับผมแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเช่นกันนะครับที่ครอบคลุมในเรื่องของการใช้งานทั้งหมดเลยนะครับผมทั้งเรื่องหน้าจอที่สวยนะครับผมหน้าจอสว่างมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ตัว ซี พี ยู เรื่องของ performance เรื่องของการเล่นเกมเนี่ยทำออกมาได้ดีสุดๆนะครับผมแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมเพราะว่าถึงจะแบตไม่ได้อึดมากเนี่ยเพราะว่าสเปคเขาแรงไงก็ยังมีในเรื่องของระบบชาร์จเร็วเนี่ยเข้ามาทดแทนอีกต่างหากนะครับถึง หกสิบห้า วัตต์เลยนะครับผมแล้วก็ยังมีในเรื่องของกล้องที่สวยมากๆเลยนะครับผมกล้องสวยจริงๆนะครับแล้วก็เป็นลำโพงคู่ด้วยใส่ Dolby Atmos มาให้อีกต่างหากนะครับผมกับราคาค่าตัวแค่นี้ถ้าเกิดว่าเรามีงบอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยไม่ต้องลังเลเลยนะครับผมโอเคครับก็หวังว่ารีวิวนี้จะช่วยเพื่อนๆทุกคนนะครับตัดสินใจได้นะว่ารุ่นนี้จะซื้อดีหรือไม่ดีนะครับผมอ่าผมบอกข้อดีข้อเสียไปเยอะแล้วจริงๆข้อเสียแทบจะไม่มีเลยนะ <laughs> ข้อดีเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องนี้ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย